้เวลาเราจะเข้าไปโรงพยาบาลไปเช็คสุขภาพเลยจ้ะเช็คประจำปีตามปกติก็ตามเช็คเพราะสงสัยว่าอาจจะมีอะไรผิดปกติในร่างกายก็ตามหรือเช็คเพราะว่าเราได้ค้นพบด้วยตัวเองว่าไอ้มันมีอะไรผิดปกติเป็นก้อนนั่นก้อนนี่อะไรเนี่ยอยู่ทางอกเบื้องขวาอะไรตรงนั้นนะ่ย ก็ตามอย่าไปตกใจให้ทำใจเป็นปกติแม้ว่าจะไปหาหมอด้วยวิธีการใดดังกล่าวแล้วให้ทำตามหลักวิชาคือระลึกนึกถึงบุญที่ตัวได้กระทำเอาไว้นึกถึงบุญคือนึกถึงเรื่องราวที่เราได้ทำบุญมา นึกถึงภาพที่เราได้กระทำบุญมาไม่ว่าจะเป็นบุญสงเคราะห์โลกหรือบุญที่ทำานุบำรุงพระพุทธศาสนาจะเป็นบุญสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลให้วิทยาทานให้อภัยาทานให้ธรรมทานทอดกระินทอดประปาสร้างหอชั้นสร้างศาลาวัดหรืออะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งบุญสร้างอุตร,รูป ให้นึกเป็นภาพเป็นเรื่องเป็นราวด้วยใจที่ปกติคือเฉยเฉยอย่าไปกังวลอะไรแล้วอธิษฐานจิตให้เจอหมอดีหมอที่สามารถวินิจฉัยโรคได้ถูกต้องหมอที่มีความสามารถในการรักษาโรคได้ถ้าเราเป็นและให้เจอยาดียาที่จะรักษาอาการนั้นให้หายขาดได้ ให้นึกอธิษฐานอย่างนี้ด้วยใจที่เป็นปกติแล้วก็นึกถึงบทสวดมนต์ที่ตัวคล่องที่ตัวสวดเรื่อยๆถ้าจำอะไรไม่ได้ก็ให้สำมาอารหังในใจเดี่ยวในใจเราเนะี่ยไปเรื่อยๆทำใจให้เป็นปกติแล้วก็ไปหาคุณหมอท่านเราจะเจอหมอดีจะเจอยาดี ที่จะวินิจฉัยโรคที่จะทำการรักษาโรคที่จะปบำมัดอะไรทุกอย่างได้แล้วก็ถ้าเรานอนป่วยอยู่โรงพยาบาลในยามนั้นอย่าไปคิดเรื่องธุรกิจการงานเป็นเวลาที่เราจะต้องอยู่กับเนื้อกับตัวของเราอย่าไป อ,อย่าเอาใจไปอยู่กับครอบครัวนึกถึงลูกคนนั้นคนนี้นึกถึงงานลูกนอก้องผู้ร่วมงานจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรืองานที่จะมีต่อไปในอนาคตไม่ต้องไปนึกถึงทำใจให้สงบจริงๆให้นึกถึงบุญอย่างเดียวโดยวิธีการดังกล่าวนั่นแหละเป็นเรื่องราวหรือเป็นภาพให้อยู่กับบุญ เพราะตอนนั้นเราจำเป็นจะต้องอาศัยบุญเป็นหลักเราทุกโลกมีสมุดฐานมาจากวิบากกรรมทั้งสิ้นที่เป็นโลกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะหมอคนพบก็ดีหมอคนไม่พบก็ดีจะรักษาหายก็ดีรักษาไม่หายก็ดีทุกโรคล้วนมีวิบากกรรมเป็นสมุดฐานทั้งสิ้นซึ่งจะเป็นรหัสชะตากรรม ที่อยู่ในกําเนิดธาตุธรรมเดิมของเราที่เล็กๆเ,เหมือนมเมล็ดโพเมล็ดใสที่อยู่ที่กลางกายเราที่ตรงนั้นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยให้อยู่ในบูร์อยู่กับตัวเองถึงเวลาที่เราจะต้องวางทุกสิ่งวางทุกสิ่งเลยครอบครัวธุรกิจการงานภารก,กิจอะไรก็แล้วแต่และทำใจให้เป็นก,นกลางๆนิ่งๆ ให้ใจใสๆและผู้ที่จะไปเป็นเพื่อนก็นดีหรือจะไปเยี่ยมไข้ก็ดีเนี่ยต้องรู้หลักวิชาในการไปเยี่ยมไข้อย่าเอาเรื่องร้อนอ,อกร้อนใจไปเล่าให้เอาเรื่องบุญกับเรื่องธรรมะไปพูดให้ฟังจะทำให้ผู้ไข้นั้นนะ่ได้มีจิตใจที่ บันเทิงในบุญบันเทิงในธรรมอย่างนี้หนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายถ้าตายก็ไปดีตายก็ไปดีหนักก็เป็นเบาเบาก็จะหายตายก็ไปดีอันนี้เป็นหลักวิชาที่เราจะต้องศึกษากันเอาไว้ทีเดียว อีกประการหน,นึ่งการเจ็บไข้ได้ป่วยนี่เป็นปกติธรรมดาของทุกๆคนโลกเนี่ยสังขารร่างกายเป็นลังแห่งโลกลว้วนแต่ไป่วิบากกรรมทั้งสิ้นไม่เว้นแม้แต่ประสมมอสมุจจา้เพราะฉะนั้นเมื่อไปเรื่องธรรมดาเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปหวั่นไหวอะไรทํานิ่งๆถึงไม่จะสะดุ้งจะหวาดกลัวก็ไหนก็ทำเฉยๆถ้าทําเฉยเแล้วเราก็บุญจะได้ช่อง ที่จะคอยดูแลเราอันนี้สำคัญนะจ๊ะ